สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมครับ ครับ วันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้มาชมพระปิดตานี่กันพี่พระปิดตาหลวงพ่อกิน วัดสะพานสูงพี่ อันนี้นี่คืออันนี้ถุงเดิมนี่นะถุงเดิมที่เจ้าของเขาใส่มาเลยพี่นะ สภาพพี่ หิ่งหิ่งมันบ้านเลยนะพี่อันนี้ครับ วันนี้มาชมเนื้อกันพี่ชมมาชมนั่นกัน เนื้อจะออกไปทางคลุกรักกับพี่แต่แบบ เนื้อมันแบบมันหนึกแน่นนะพี่แต่มันมองไม่ไม่ไม่ค่อยชัดนะ กล้องไม่ชัดหรือว่ายังไงไม่รู้นะให้พี่ดูเลย โอ้โหตัวจริงเก่ามากพี่ดูไข่ขึ้น ดูง่ายสุดๆเลยพี่หลวงพ่อกินนะ คือแต่บางคนเนี่ยเขาเรียกเป็นหลวงพ่อเอี่ยมหมดเลยนะพี่นะตีหลวงพ่อเอี่ยมกันนะแต่ว่าผมผมไม่เอาถึงขนาดนั้นหรอกคือเราไม่ได้ เป็นสายตรงที่แบบ อะไรขนาดนั้นไงคือเราหลวงพ่อกินพอ ผมว่าหลวงพ่อกินพอส่วนใครจะตีเป็นหลวงพ่อเอี่ยมก็ ไม่ว่ากันครับพี่แต่ว่ามันเก่ามากนะ ถ้าใครมีแบบนี้นะพี่แล้วที่แบบว่า อยากจะแบ่งปันผมให้เช่านะพี่นะ ยินดีรับเช่านะพี่นะ ราคาก็คุยกันแล้วแต่ความสวยเลย สภาพเนื้อมันแบบ เนื้อผงคลุกรักโบราณนะพี่ นี่เขาดูเขาใส่เขาใส่ถุงมาแบบนี้เลยเดิมๆเนี่ย ดูง่ายสุดๆเลยพี่ ครับถ้าเกิดใครมีอยากแบ่งปันผมก็ยินดีรับเช่านะว่า คราบไข่ขึ้นโอ้โหเก่ามากเก่าปึก อืม ครับครับสวัสดีครับผม